ครับพิมพ์กันหมดทุกคนยังนะครับเดี๋ยวผมได้เก็บ copy เก็บเอาไว้
อาจารย์รอแป๊บนึง
ได้
ใจเย็นค่ะ
งั้นเดี๋ยวพิมพ์ชื่อลงมาไว้ในทั้งซูมทั้งไลน์เลยนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้ว ถ้าเสร็จแล้วก็ให้ตั้งโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็น W6_1_ รหัสนักศึกษานะครับ
ทำไมข้างบนยาว ทำไมข้างบนยาว มันก็บอกว่า ทำไมข้างบนยาว
เจอไงเนี่ย เอาตังค์มาอย่าง
มา300
จากว่าได้ร้อยกว่าบาท
ก็คือไง
ไม่ 160 บาท
ดูดิ แล้วกินดูดิ
อันไหน
ดูดิ ไม่ต้องกิน
โอ้ รักษาไม่ได้ไหม เอาตังค์มาทำไมดิ
เออ
140
ใครมักเข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมแล้วก็สร้างโปรเจกต์นะครับให้เรียบร้อย เสร็จยังครับสร้างเสร็จยังเอ่ย ใครไม่ทันอะไรตรงไหนบอกได้นะครับ ถ้าสร้างเสร็จเราก็ยัง รอไว้ตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามา เรียนกันเพิ่มนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม โดยใช้เงื่อนไขนะครับ จะมีคำสั่งเป็นคำสั่ง if แล้วก็ then แล้วก็ end if นะครับรูปแบบการใช้งานก็จะเป็นตามนี้ คือเราใช้คำสั่ง if นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขในที่นี้ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่เราตรวจสอบ อย่างเช่นตัวเลขนี้มากกว่าตัวเลขนี้ จะให้มันทำอะไรนะครับ เมื่อ คำสั่งตรงเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงนะครับ ถ้าคำสั่งเป็นจริงมันจะทำ ตรงข้างหลังคำว่า then นะครับ เราสามารถจะใส่คำสั่งต่างๆ เมื่อเงื่อนไขมันเป็นจริงนะครับ เมื่อมี if มันจะต้องมีปิดนะครับ ก็คือมันจะเป็น end if นะครับ เป็นบล็อกของมัน อันนี้เป็นรูปแบบของมันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลองเขียนกันดู เพราะการเช็คเงื่อนไขนี้เป็นเรื่องที่สำคัญของโปรแกรมคอมเลยนะครับ ถัดมาถ้าเงื่อนไขมันมีมากกว่าหนึ่งเงื่อนไข ถ้าเป็นอย่างนี้มันมีแค่เงื่อนไขเดียวนะครับ เงื่อนไขนี้ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมี มากกว่าหนึ่งเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขนี้ถ้าเป็นจริงให้ทำอะไร แล้วถ้าเป็น else else ก็คือ ถ้ามันไม่เป็นจริงนะครับ ก็คือมันไม่ตรงตามเงื่อนไขตัวนี้จะให้มันทำอะไรนะครับ เราสามารถจะใส่คำสั่งต่างๆ หลังคำว่า else ได้นะครับ แล้วถ้ามันมีเงื่อนไขหลาย ๆ เงื่อนไขจะทำยังไงครับ ก็คือเราสามารถจะใช้คำว่า if then แล้วก็ else if นะครับ else if เราสามารถจะ เช็คเงื่อนไขได้หลายเงื่อนไขนะครับ
อาจารย์คะ
ครับ
หน้าจอมันเหมือนมันหนูดูแล้วมันเหมือนมันตกขอบอะค่ะอาจารย์หนูมองไม่เห็นด้านอีกด้านซ้าย
ถ้าอย่างนี้เห็นไหมครับ
มันก็ยังตกอยู่อะค่ะอาจารย์
อ๋อ โทษทีงั้นเดี๋ยวผมส่งสไลด์ไปให้เลยแล้วกันนะเผื่อ เราจะเปิดดูนะครับ
ลงไว้ในเฟซก็ได้
พี่นก พี่นกไปกดซูมมันหรือเปล่า
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราดูปกตินะหนูดูปกตินะพี่นก
อ๋อ
พี่นกไม่ได้
ใช่ใช่ของหนูก็ปกตินะไม่เวลาเราไปแตะหน้าจอมันอะสองทีมันจะกลายเป็นซูม
ได้
ใช่
เข้าไปนะพี่
ครับผมส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะครับ
ไม่
ส่งไปในกลุ่มไลน์ ก็ อันนี้จะเป็นการเขียนคำสั่งที่มันมีหลายเงื่อนไขนะครับ
เอ้าไม่เข้าดูตอนเองอะไรของมึง
อย่างเช่น ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นจริงให้มันทำอะไรนะครับ ถ้าเงื่อนไขที่สองเป็นจริงให้มันทำอะไรนะครับ
ไม่แน่ เอา
เงื่อนไขที่สามถ้าเป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ
เมื่อก่อนคิดนะ
แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆในกรณีที่เป็นอื่นๆให้ทำอะไรนะครับ
แต่พี่ก็จะ นี่คิดอะไรไม่ออกนะ แต่เวลารถวิ่งไปเนี่ยไอ้บอมถามว่าพี่เป็นอะไร เปล่ากูอะไร
และนอกจากนั้นก็ยังสามารถเขียนเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขได้นะครับ
คิดไม่ออกกูเอาอะไรวะไอ้เหี้ยกูตรงไหนก่อน
ถ้าเงื่อนไขที่หนึ่งเป็นจริงให้ทำอะไร
จริงเป็นที่เป็นนี้เลย
แต่อันนี้เขาไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาคิดว่าอาทิตย์หน้า
บางทีถือ
ถ้าเป็นจริงแล้วเราสามารถจะเช็คเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ
ข้าวถือข้าว
เงื่อนไขที่สองถ้าเป็นจริงแล้วทำอะไรนะครับ
สี่พัน
ในที่นี้มันอาจจะต้องเข้าถึงสามเงื่อนไขที่ถ้าคำสั่งตรงนี้ก็คือถ้าทั้งสามเงื่อนไขนี้เป็นจริงให้ทำอะไรนะครับ
แต่ไม่เป็น
งั้นเดี๋ยวมาลอง if กันดูก่อนแล้วกันนะครับ อธิบายนี้เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจผมว่าถ้าเราเขียนโปรแกรมแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ อันแรกเราใช้คำสั่ง if then นะครับ if then แล้วก็ end if ก่อน